นั่งชิลคาเฟ่ลับในบ้านไม้กว่า 70 ปี บ้านนายอำเภอคาเฟ่ถนนเลียบนคร อีกหนึ่งคาเฟ่ที่ดีต่อใจมาก feel บ้านสวนอบอุ่น หน้าร้านมีสวนผักสดๆ ให้ไปถ่ายรูปด้วย ซึ่งทางร้านใช้เป็นวัตถุดิบหลักในร้าน ผักปลูกเอง เป็นผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ signature เมนูที่มาแล้วห้ามพลาด ชุดอาหารอีสานบอกเลยสั่งมาเซตเดียวจบ ได้ส้มตำมีให้เลือกทั้งตำโคราช ส้มตำไทยไข่เค็มตำปลาร้าแอดจัดไก่ย่างโคราชจากฟาร์มมรสราคาน่ารัก 239 บาท ซีซ่าสลัดทางร้านเขาปลูกผักเอง เก็บสดๆ จากแปลงมาเสิร์ฟ ผักสดกรอบ เสิร์ฟมาชามใหญ่มาก แต่ราคาแค่ 69 บาท คุ้มสุด ที่นี่คือเป็นคาเฟ่ที่ราคาดีมาก อย่างสเต็กหมูจานนี้นะ ได้สเต็กหมูเนื้อนุ่มและผักสลัดสดกรอบ จานใหญ่จ่ายแค่ 139 บาท ขนมเปี๊ยะเป็นสูตรของทางร้าน ไส้แน่นๆ แป้งบางๆ กัดไปแป้งเนียนนุ่มไส้เยอะ คือแป้งมันไม่เหมือนขนมเปี๊ยะทั่วไป มันจะนุ่มอร่อยมาก อันนี้ต้องลอง ราคา 50 บาท สายมัทฉะแนะนำให้ลองชิมเมนูนี้ มัทฉะน้ำช่อดอกมะพร้าว หอมมัทฉะและได้ความหวานน้ำช่อดอกมะพร้าว ราคา 120 บาท หรือใครชอบนมก็สั่งเป็นชาเขียวนม แก้วนี้ก็อร่อย ราคาแค่แก้วละ 65 บาทเอง เอสเพรสโซ่ช่อดอกมะพร้าว น้ำช่อดอกมะพร้าวหอมหวานกำลังดี ผสมด้วยเอสเพรสโซ่ช็อต หอมกลิ่นกาแฟอร่อยกำลังดีเลย ดื่มแล้วสดชื่นมาก แก้วนี้ราคา 100 บาท ตามมานั่งชิลกันได้ บ้านนายอำเภอคาเฟ่ ร้านเปิดเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์ พิกัดร้านอยู่ถนนเลียบนคร ซอยมิตรภาพ 18 เข้าซอยจากถนนเลียบนคร search แผนที่บ้านนายอำเภอ ตรงเข้ามาตามแผนที่เข้ามาได้เลย มีที่จอดรถ แท็กเพื่อนชวนแฟน แล้วตามมาเที่ยวกันค่ะ ลุย